ในทูเมืองแห่งสุขตอน รู้ให้ชัด ก่อนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบกันว่า โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาซาโควีทู เป็นการแพร่เชื้อไวรัสจากคนสู่คน โดยได้รับเชื้อละอองฝอยจากการไอหรือจาม จากสัมผัสสารคัดหลั่งเช่น น้ำลาย น้ำมูก เสมหะ เป็นต้น ในการระบาดระลอกสามจากคลัสเตอร์สถานบันเทิง ซึ่งมีความรุนแรงของเชื้อและแพร่กระจายง่ายและรวดเร็ว ทำให้ส่งผลกระทบไปในหลายจังหวัด รวมถึงจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันพุ่งขึ้นไม่หยุด ทำให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั้งรัฐและเอกชน ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป โดยเปิดให้ลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตต้องชนะ ดอท คอม
ตอนนี้ความจำเป็นในการได้รับ วัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ จริงๆหลักๆของวัคซีนเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเพื่อป้องกันการรับเชื้อการติดโรคอะค่ะแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายนะคะสองก็คือเพื่อลดความรุนแรงของโรคแล้วก็สามเพื่อไม่ให้เสียชีวิตนะคะโดยตอนนี้ของประเทศไทยเนี่ย วัคซีนที่เรามีเนี่ยหลักๆประสิทธิภาพก็จะอยู่ที่การลดความรุนแรงของโรคแล้วก็ไม่ให้เสียชีวิตนะคะตอนนี้ที่เรามีเราก็จะมีซิโนแวคนะคะของจีนซึ่งก็จะเป็นวัคซีนชนิดที่เชื้อตายนะคะก็นำเชื้อตายเข้าไปแล้วก็ให้ เมื่อร่างกายรับเข้าไปก็สร้างภูมิต้านทานต่อตัวเชื้อที่ตายแล้วนะคะ กับอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือของ แอสตราเซเนกานะคะ ก็จะเป็นลักษณะไวรัสเวกเตอร์นะคะก็จะใช้ อะดีโนไวรัสนะคะที่ที่เพาะเลี้ยงในลิงแล้วก็ให้นำสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วก็ให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานตอนนี้หลักๆเราก็มีอยู่สองยี่ห้อนี้ โควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นข้อมูลว่าคนที่เป็นโรครุนแรงก็จะเป็นหนึ่งกลุ่มผู้สูงอายุอายุมากกว่าหกสิบปีนะคะกับกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว แล้วก็คนที่โรคประจำตัวก็อย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตแล้วก็รวมทั้งคนที่น้ำหนักเยอะนะคะเกินหนึ่งร้อยกิโลหรือว่า ดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่าสามสิบห้าเนี่ยค่ะก็เป็นกลุ่มที่พอ ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็จะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไปหนุ่มสาวที่แข็งแรง ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ควรได้รับวัคซีนคือตอนนี้ เราก็จะเห็นข้อมูลผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนหลังฉีดวัคซีน ทยอยออกมานะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเราฉีดวัคซีนเยอะฉีดในทุกคนนะคะตอนนี้ผลข้างเคียงที่ มีรายงานออกมาก็ คือหลักๆเลยเวลาเราได้รับวัคซีนเนี่ยเราก็จะกังวลเรื่องการแพ้นะคะก็ การแพ้รุนแรงเช่นอนาไฟแล็กซิสเนี่ย ก็มีได้ในวัคซีนทุกชนิดนะคะแต่ ข้อมูล การฉีดวัคซีนทั่วโลกเนี่ยก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะแต่โดยเฉลี่ยก็จะตกประมาณ ห้ารายในคนฉีดสักหนึ่งล้านคนนะคะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยแต่ก็ ถ้าฉีดก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วก็ต้องเฝ้าระวังนะคะอนาไฟแล็กซิสเนี่ยมักจะเกิดในคนที่เคยมีประวัติแพ้วัคซีนมาก่อนเงี้ยเราก็จะถือเป็นข้อห้ามฉีดในการได้รับวัคซีนสองที่ได้ยินข่าวบ่อยๆช่วงนี้นะคะก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะอย่างเช่นได้รับไปแล้วแล้วบอกว่ามีอาการคล้ายอัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้ก็มีรายงานออกมาอยู่บ้างโดยเฉพาะวัคซีนซิโนแวคที่เราฉีดกันอยู่นะคะแต่ ตอนนี้ทางอาจารย์แพทย์ที่ไปรีวิวข้อมูลนะคะก็ ถือว่าเป็นภาวะชั่วคราวแล้วก็เกิด ด้วยหลายๆปัจจัยนะคะแล้วก็เป็นภาวะที่หายเองได้ใน สามวัน นะคะแล้วก็ ก็การรายงานก็ยังถือว่า ไม่มากเมื่อเทียบกับปริมาณวัคซีนที่ฉีดออกไปนะคะตอนนี้ ส่วน อย่างอื่นพวกอาการน้อยๆก็มีได้อยู่แล้วนะคะเช่น ใจสั่นปวดที่ฉีดมีไข้เมื่อยตัวเวียนศีรษะอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอาการเล็กน้อยที่ก็ต้องสังเกตอาการ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็กลับบ้านได้นะคะตอนนี้ข้อห้ามนะคะเวลาเราไปรับวัคซีนเนี่ยทุกคนจะถูกคัดกรองความเสี่ยงในการได้รับวัคซีนก่อนอยู่แล้วนะคะโดยหลักๆเลยคนที่ไม่ได้ฉีดแน่ๆก็โอเคตามตามชนิดนะคะเพราะอย่างซิโนแวคเนี่ยเราก็ให้ฉีดช่วงอายุ สิบแปด ปีถึงไม่เกินหกสิบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอายุเกินระหว่างนี้ก็จะไม่ได้ฉีดสองก็คือเคยมีประวัติแพ้วัคซีนมาก่อนอันนี้เราก็จะห้ามฉีดนะคะหรือส่วนประกอบของวัคซีนนะคะ เอ่อสามที่เหลือเนี่ยที่ห้ามก็มักจะเป็นกลุ่มที่ภูมิต้านทานไม่ดีมากนะคะอย่างเช่น มี มีโรคที่จะต้องทานยากดภูมิต้านทานนะคะก็จะเป็น แบ่งไปตามประเภทยาที่ทานอยู่หรือปริมาณยาที่ทานอยู่ แล้วก็กลุ่มที่ได้ยาเคมีบำบัดนะคะกลุ่มนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะคะเพราะว่า บางคนก็จะไม่ได้ฉีดเลยหรือบางคนก็จะต้องเว้นช่วงของยาก่อนที่จะฉีดนะคะ ส่วนที่เหลือ ถ้า มีประวัติแพ้ยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนโดยส่วนมากก็ยังถือว่าฉีดได้ถ้าไม่อยากจะให้เกิดผลข้างเคียงเลยนะคะถ้าจะแนะนำก็อย่างเช่น วันก่อนมาเนี่ยก็อยากจะให้พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ ถ้ามีอาการไม่สบายช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนมาเช่นมีไข้ลูกก็จะเป็นข้อห้ามฉีดด้วยอยู่แล้วนะคะก็เตรียมตัวมาดีๆดื่มนอนให้พอดื่มน้ำแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็พอได้รับ วัคซีนไปแล้วปกติเราจะให้สังเกตอาการ ใกล้ชิดครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วแล้วก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะให้กลับบ้านไปแล้วก็ตอนนี้เรามีการติดตามโดยการทุกคนจะต้องสแกนหมอพร้อมด้วยอยู่แล้วนะคะ หมอพร้อมเองก็จะ เตือน ผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชันเนี่ยค่ะให้เราประเมิน ภาวะข้างเคียงหลังได้รับวัคซีนนะคะที่หลังได้รับทันทีที่หนึ่งสัปดาห์แล้วก็ที่สามสิบวันซึ่งก็จะมี รายละเอียดอาการที่เราจะต้องรายงานเข้าไปในระบบด้วย ของภูเก็ตเรานะคะก็จะพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่เราได้เปิดให้มีการลงทะเบียนนะคะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตต้องชนะ ดอท คอม นะคะซึ่ง คนที่ลงทะเบียนเนี่ยก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส จัดสรรนัดหมายให้ไปฉีดวัคซีนนะคะวันเวลาสถานที่แต่ว่าถ้าใครที่ พลาดการฉีดเข็มหนึ่งไปนะคะแต่ลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวถ้าวัคซีนจัดสรรมาเนี่ยทางระบบเองก็จะดึงชื่อคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนส่ง เอส เอ็ม เอส นัดหมายอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าลงทะเบียนมาแล้วก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องลงซ้ำนะคะ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถเข้าไปลงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตต้องชนะ ดอท คอม นะคะ ด้วยความที่ตอนนี้โควิด สิบเก้า เป็น โรคระบาดก็จะมีรายงานถึงภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงที่อาจจะสัมพันธ์กับการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ในมุมมองของอาจารย์แพทย์หลายๆท่านนะคะก็มองว่าการ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดระบาดเยอะแล้วก็ตัวโรคมันรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้น การได้รับวัคซีนป้องกันเพื่อลดความรุนแรงของโรคลดการเสียชีวิตเนี่ยก็ยังมีความสำคัญ มากที่ทุกคนควรจะได้รับวัคซีนนะคะ
ทั้งนี้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสนี้ขึ้นมา ช่วยป้องกันการติดเชื้อหากได้รับเชื้อในอนาคต แต่ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งหลังฉีดวัคซีน ร่างกายจึงจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา การฉีดวัคซีน ผู้รับวัคซีนยังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เช่น ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคมเป็นต้น เพื่อเป็นการป้องกันโรคให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น